สวัสดีครับ
ลำไยทองคำสวัสดีค่ะ
เรียกพี่โพสสวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาวนนทบุรีนะคะ
ครับผม
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ชื่นใจที่สุดเลย อันนี้แดนเซอร์ลำไยหมดเลยเนาะใช่ไหมคะ
เออ
โอเค อยากฟังเพลงอะไรไหมที่รัก ได้ครับผมได้ครับผม อะไรนะ
ฮะ
นานเท่าไหร่ก็รอโอ้
อ๋อ
มาถึงก็เศร้าเลยนะ
เอ้ยอกหักปะเนี่ย
อกหักหรือเปล่ามาถึงก็นานเท่าไหร่ก็รอเลย
เออ
ขอบคุณมากนะคะ อยากฟังเพลงอะไรอีกไหมนอกจากนานเท่าไหร่ก็รอทางนี้ขอเพลงไหมคะ เอาเพลงของล็อกคงควยเหรอที่รักวอนวัยรุ่นนะ
ฝั่งนี้ว่าไงฮะ
โอเค วอนวัยรุ่นนะ
วอนวัยรุ่น
โอ้พี่น้องอีสานใต้อยู่ทั้งนี้หลายวะ
หมด
อีสานใต้ขอเสียงหน่อย
โอ้ ไป
โอเคกันตรึมเนาะกันตรึมเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจัดให้เด้อแป๊บหนึ่งเด้อผู้บ่าวครับผมที่รักที่รักเสยขึ้นมาเลย
เสยมาเลยฮะ
เซลฟี่เสยขึ้นมาเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะยิ้มอยู่ตรงนี้
<laughs>
อ่ะขาเลาะอยู่ไหนเสียงมาหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้ พี่เพลงนี้มันบอ
ใช่ไหมฮะ
สารภาพเลยเด้อ
ตรงตรง
นักร้องร้องบ่ได้ ร้องได้กับว่าจบ
ลองบ่จบ
ครับผม
มันมาจากไหนวะ
อายฮักเจ้าอีหลีอายมักเราอีหลี
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ครับ
ลองให้จบ
ร้องให้จบ
ห่วย
นี่เสียข่อยจักพันหนึ่งข่อยก็ร้องว่าจบหรือได้ข่อยร้องบ่ได้ ข่อยร้องได้นิดเดียวได้บ่
ได้หน่อยเดียวเอาปะครับ
แล้วว่าตา
เป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายไปเลย
ป๋าอะไรนะคุณพี่ ป๋าคุยยังไงมาในวัดในวา
เออ
จะมาป๋าทวงเพลงอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ครับ
ครับ
ครับผมเสยมาเลยทีละขา
สาวแหล่
สาวแหล่บ้านหน้าเนาะ
สาวหน้าบันแหล่
อาจารย์ลีลาวดีมันว่าจังไหนก่อน
อัน
ไอ้
ไอ้ ลีลาวดีบางไหนก็
ลีลาวดีว่าจังไหนก่อน
ไอ้หักนี่อาจารย์นี่เราเป็นนักร้องในตีของพ่อ
อ๋อ คือว่าเป็นเพลงนี้คุณพี่เพลงไหนอีกวัน
มีเพลงหนึ่งบอกครับลีลาวดี เอามีเพลงหนึ่ง
ฮะ
มีเพลงหนึ่งบอกลีลาวดี
นี่ล่ะลีลาวดีว่าเป็นเพลงนี้บอก
บนเพลงนี้เอามันมาจากไหน
ลองจังไหนเอา
มันมีสองเวอร์ชัน
ข่อยลองสิจบแล้วแต่คือหัวจะถ่วงเอาไอ้
เอาคือมาบอกแต่โดนๆพุ่น
ไม่ สิจบเพลงแล้วได้บ้างหันนี่ อ๋อเดี๋ยว โอ้ย
เป็นภาคต่อกันภาคสอง
มักอายลายอีหลี มักมันบ่แม่นเพลงลีลาวดี โอ้ย
โอ้ย
เพลงนี้บ่คุณพี่ เพลงนี้บ่ มันซื้อเพลงหยังก่อนอาจารย์
เพลงยัง
มักอายหลายอีหลีเพลงนี้คุณพี่
เห็นปะ
นี่ข่อยลองสิจบแล้วเรียกว่าตาหักลีลาวดีเพิ่นมาพ่อแม่นบัดนี้นี่
เกี่ยว อย่างกับลีลาวดี
อันนี้เด้
สงสัยเมียเก่าเราตัว
บ่ เนื้อเพลง
บอก
มักอายหลายอีหลี เดี๋ยวเอาขี้ก่อนอาจารย์เอาขี้ก่อน
อ๋อ
มักอายหลายอีหลี มาอายลายลี เหมือนดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง
สุด
เลือกเพลงมาเลย หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่เพียงพ่อแม่อายมันคนกันน้องห่างชาย ลาใจไทยเป็นนักคู่เคียงสองหวังแต่แม่ละใจแต่ละใจ
สุด
เดี๋ยว
อวยปลาไหล
คอยเนียนบ่
เอาทำนี้เนาะ
ค่ะ คุณพี่ ลองบ่ได้ได้เพลงหันเปลี่ยนเพลงได้บ่ เปลี่ยนได้บ่ลองได้สำนันละยำเขียวได้สำนันละคุณพี่ เอาที่ข่อยถนัดเนาะ โอ้ยข่อยถนัดเพลงฝรั่งไปทั้งคุณละเปียง
โว้ โคตร LA ได้นี่
ค่ะป๋าควยมาเลยนะ
เออ เอ้า
มันจะคือบ่ล่ะคุณพี่
คือทองไปแล้ว
ข่อยมันคนเรียบร้อยเด้ป๋าเมียบางหันข่อยลองไปแล้วเด้ป๋าควยบอก
เออ
ขอสาวบางโพเหรอคุณพี่ถูกต้องมันต้องขอเพลงแบบนี้คนเซ็กซี่อย่างเราไม่ต้องร้องสาวบางโพ
สาวเหล่สาวบางโพ
เออ สาวแหล่นี่ร้องได้เครื่องนึงเอาบ่ เครื่องเดียวเด้
สำได้เอาสำนันแล้ว
เอาว่าสาวแหล่แต่สาวบางโพนี่ได้เต็มเพลงอยู่
เออ
นะสาวบางโพนะเอาว่าสันใด
เลือกได้พอ
เอาว่าสันใดผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงเนาะ อาจารย์สาวบางโพให้หน่อยค่ะ
ไม่ชอบ
อะไรก็ไม่ใช่ทำอะไรก็รอกันลูกชายเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปยังครอบครองเธอ
เล่นมาก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาชนะจนตกมันต้องของชาร์จดาเมจและเธอก็มีเสน่ห์แท้แพ้ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อไอ้เราก็ดูไม่รออยากโทรศัพท์ไปหากูก็เลยทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่เคยอ่านเอาใจว่าเธอรำคาญสถานการณ์อย่างฉันเนี่ยคงไม่หันมามองอกหักจากฟ้ารุ่นจอเธอยิ้มแอบตุยเขาดำการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเมื่อเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงเดินช้าใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักจากฟ้ารุ่นจอเธอยิ้มแอบตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยเพราะเธอไม่ถูกชะตาเมื่อเล่นตลกให้ เธอตลอดเอาไม่ได้เสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมาลงเธอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
เธอไม่ชอบ
ทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมอง คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รถลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
คนเอาไว้ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบหลู่ตา เธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยจ้า สดๆไปเลย